ผู้หญิงจะไม่ค่อยพูดคำว่ารัก แต่ผู้ชายเนี่ยจะพูดบ่อย แล้วจะอาจจะมามองต่ำอาจจะทำให้มองต่ำว่า ผู้หญิงเนี่ยอาจจะไม่ไว้ใจผู้ชายว่าพูดมากเกินไปหรือเปล่ากับคำว่ารักอะไรเงี้ยฮะ จะรู้สึกยังไง
แหมก็เห็นใจน้องวัยรุ่นเหมือนกันนะครับว่ารักเขาบอกเขาแล้วก็กลัวเขาไม่เชื่อใจนะครับ
แหมแต่รู้สึกว่าเป็นเปอร์เซ็นต์น้อยเหลือเกินค่ะที่ผู้ชายขยันบอกรักผู้หญิงแล้วผู้หญิงไม่เชื่อมีแต่แหมผู้ชายเนี่ยปากหนักไม่ค่อยจะบอกแล้วผู้หญิงต้องเพียรถามแล้วเช้ากลางวันเย็นรักไหมรักฉันไหมแต่ทั้งที่ก่อนหน้าจะเป็นแฟนเนี่ยโอ้โหบอก โทรมาบอกรักนะคิดถึงนะแต่พอหลังเป็นแฟนแล้วมันหายไปหมดเลยนะคะ
ใช่ครับในข้อ
นี่แสดงว่าเขาเป็นผู้ชายส่วนน้อยจริง
ใช่ครับเพราะฉะนั้นยังไงไงเนี่ยเป็นผู้ชายที่น่ารักคือยังบอกความรักสม่ำเสมอผู้หญิงเนี่ยเขาต้องการเพราะนี้จะทำให้เกิดรู้สึกความมั่นคงเนาะ
ๆค่ะ ดีค่ะ ถูกต้องบางทีเนี่ยเขาบอกแหมดูที่การกระทำสิอยู่กันไปก็เห็นไหมรักแต่บางทีแหมคำพูดมันรวดเร็วดีเหมือนกันนะคะมันทำให้ผู้หญิงแหมก็
ครับ ให้เห็นภาพเป็นรูปธรรมเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากฝากสำหรับคุณผู้ชายทั้งหลายครับไม่ว่าวัยรุ่นหรือวัยรุ่นเหลือน้อยนะครับพยายามบอกรักแฟนเราบ่อยๆเถอะครับไม่มีอะไรเสียหายเลยที่จะไปบอกรักเธอเนาะ
กระชุ่มกระชวย ด้วยด้วย ค่ะ ค่ะ น่ายถูกต้องผู้หญิงอยากได้ยินพูดบ่อยแหมไม่มีใครรำคาญหรอกโอ๊ยเลิกอย่ามาบอกรักฉันสักทีไม่มีหรอกค่ะ
นั่นสิผมก็ว่าอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าแปลกสำหรับน้องไหมน้องบอกต่อไปเถอะไม่ต้องกลัว
อืม ค่ะ บอกต่อไปเชื่อว่าผู้หญิงเนี่ยเขารับฟังทุกวันมีแต่ว่าเขาอาจจะฟอร์มเขาอาจจะแหมเขาหรือไม่เขาอาจจะใจแข็งหรืออาจจะไปเจอผู้ชายที่แหมปากหวานมาพูดบอกรักเขาบ่อยๆแต่สุดท้ายก็ไม่ได้รักเขาจริงเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เพียรทำความดีอย่างนี้ต่อไปน้ำหยดลงหินสักวันหินก็ต้องกร่อนค่ะแน่นอน
ใช่ครับถึงแม้ว่าเธอจะเคยมีประสบการณ์อาจจะอย่างที่คุณกระแมบอกนะว่าคนหนึ่งบอกรักแล้วก็ไม่รักเธอจริงแต่ถ้าเรารักจริงเราแสดงความจริงใจผู้หญิงต้องเห็น
ค่ะ ค่ะ แต่ไม่ใช่แหมเพียรแบบบอกรักอุ้ยรักรักรักแต่ไม่ทำอะไรเนี่ยก็ไม่ได้นะคะ
ต้องทั้งคำพูดและการกระทำที่จริงใจ
ถูกต้องถูกต้องค่ะ
ใช่ไหมครับ นะครับ